ให้เสียงภาษาไทยโดยไมตี้
เอ้ทุกคน เอ้เอ้ทุกคน เอ้ทุกคนฟังทางนี้หน่อย ฟังทางนี้หน่อย เอ้ยอยู่ slap bass เลยนะ
ผมคิดว่าผมเซ็กซี่เวลาผมแต่งตัวแบบนี้นะ
โอ้ไม่ไม่แกไม่เซ็กซี่หรอกนั่งลงไปเลยนะ เอาละมือเบสทั้งหลายวันนี้เรามาคุยปัญหากัน เราจะต้องเลิกทำตัวน่าเบื่อตอนเล่นบนเวที ใครเอาด้วยบ้างล่ะ อยากโพสท่าบนเวทีไหม เอาล่ะมาเริ่มกันเลย ดูภาพนี้นะ แล้วบอกผมทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมกำลังจะบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้กระโลกพวกนี้คือใคร พวกเขาทำตัวน่าเบื่อขณะที่กำลังแสดงสดต่อหน้าคนกว่า หกพัน กว่าคนนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ฟลีเขาดูเป็นมือเบสที่สนุกมากใช่ไหม มาเล่นกันให้มันเจ๋งขึ้นสิ ดูคอนสมิธสิ ไอพวกที่ชอบแต่งตัว hardcore ก็เหมือนกันนั่นแหละใช่เลย แต่นั่นมันก็แค่ความคิดของผม เพื่อที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเราจะต้องเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆ ไหนลองบอกสิว่าตรงนี้มีอะไรผิดปกติ
เออเขาสะพายเบสตามไปเหรอ
เปล่าเลย มันทำหน้าโง่จนกระแทกจะหลับบนเวทีอยู่แล้วนั่นน่ะเห็นไหม อย่ากลัวที่จะสำรวจเวที คุณเดินได้ คุณวิ่งได้ คุณโดดไปโดดมาได้ มีความสุขหน่อยสิเว้ยเฮ้ย
ขออนุญาตนะครับผมมาจากบ้านนอกคอกนะผมอยากจะถามหน่อย และคุณจะทำอย่างไรได้หากนักร้องนำสั่งให้คุณอย่าไปยุ่งกับพื้นที่ของเขา
ช่างหัวนักร้องสิวะเวทีก็เป็นของคุณเหมือนกัน
อะจื๋ย
โอ้โอ้ดูสิ นี่แหละปัญหาเลยล่ะ เอาล่ะ ฟังนะ อย่าคุยกับมือกลองคุณเด็ดขาดระหว่างแสดงสด
เออขอ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับเออคือจริงๆแล้วเออ ถ้าผมจะคุยกับมือกลองเรื่องว่าเราจะทำอะไรระหว่างนักร้องนำกับมือกีตาร์กำลังอึบสาวอยู่ในห้องเราจะทำยังไงดีล่ะครับ
มา
เออคำถามดี
ฟังนะ อย่าคุยกับมือกลองคุณเด็ดขาดระหว่างแสดงโชว์มือกลองของผมไม่คุยกันระหว่างแสดงดนตรีเลย
ผมกับมือกลอง
จริง ๆ แล้วเราไม่คุยกันหลังจากเล่นดนตรีด้วยนะ เอ่อ โอเค ไม่ว่าท่อนที่คุณเล่นจะง่ายหรือยากหัวแตกแค่ไหน อย่ายืนเช็คโทรศัพท์ของคุณเด็ดขาด ไม่มีใครใส่ใจไอ้กรกที่ได้คะแนนสูงสุดใน Temple Run หรอก คุณจะเป็น rockstar จ้องตาพวกเขาสิเอาให้ใจละลายไปเลย ร้องตามพวกเขาส่งสายตาหวานแหววให้เขาแล้วก็กระตุกเป้าขึ้นมา และจำไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าวงคุณโดด คุณโดดด้วย เคนะ อ้าวล่ะดูนะ มือกลองนะนั่งตลอดการแสดงโชว์ แต่เขายังได้อึบสาวทุกคืนเลย ใช่ไหม ตามเป้าหมายของผมนะครับ คุณสุภาพบุรุษทั้งหลาย เราทำเงินได้โคตรเยอะเลย เล่นดนตรีต่อหน้าแฟนคลับทั้งหลาย แล้วก็เล่นดนตรีที่เรารัก เราควรจะมีความสุขไม่ใช่งั้นเหรอ ผมหมายถึงอ่ะดูนี่นะ ดูผมนี่ ผมโคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วคุณว่าไงล่ะ เราพร้อมจะไปมันกันหรือยัง
นี่ฉันพูดอะไรออกไปวะเนี่ย